14:26 น.วันที่ 24 ตุลา 2563 ได้เดินทางมาถึง อำเภอศรีสัชนาลัย แห่งจังหวัดสุโขทัย และเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลย ตอนนี้ก็ได้มาถึงหน้า ทางเข้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยแล้ว แล้วก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วคนละ 20 บาท นี่ครับ นี่ก็คือบริเวณที่จอดรถ และข้างหน้าก็จะมีเช่าจักรยาน บ่าย 3 โมงแล้ววันนี้เราก็ หลังจากซื้อตั๋วเสร็จก็ได้เข้ามาที่อุทยานประวัติศาสตร์แล้ว นี่ทางเดิน เข้ามาทางนู้น ประตูนี้เขาเรียกว่าประตู รามนรงค์นะ เป็นประตูขนาดใหญ่ก่อด้วย อิฐศิลาแลง เดี๋ยวเราจะเดินผ่านประตูรามนรงค์นี่ไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้เราก็ได้เข้ามาภายในวัดนางพญาละ ข้างหน้านี่จะเป็นทรงเจดีย์ ทรงระฆัง เขาน่าจะขึ้นได้ เพราะขึ้นไม่ได้เขาจะมีป้ายบอกว่าห้ามขึ้น คืออยากจะไปดูว่า ข้างในเจดีย์เป็นอะไรอ่ะ เข้ามาข้างในแล้วมีรู ไม่แน่ใจนะ จริงก็ไม่อยากเข้าแล้ว ควรจะเคารพสถานที่หน่อย เหมือน อ๋อ เดาว่า เขาก็เอาปูนมาฉาบปิดแต่จริงๆนะข้างในน่าจะเป็นอุโมงค์อะไรสักอย่างอะ เป็นโพรงอะไรสักอย่างนึง เอาแค่นี้พอ คนสมัยเก่าเขาเก่งนะ นำหินศิลาแลง สกัดเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็มาเรียงเป็นชั้นๆ สกัดหินให้เป็นทรงเลขาคณิตแล้วมาวางเป็นชั้นๆ โอ้โหจนมาถึงทุกวันนี้เก่งมากเลยนะ ต้นใหญ่โตมโหฬารเลย โอ้โหดูแผ่กิ่งก้านสาขากันใหญ่กว่าตึกนะเนี่ย และเราก็มานี่ครับ หลักเมือง นี่ มีป้ายหน่อย วัดหลักเมืองเหรอผมอ่านให้ฟังนะปรากฏในหนังสือพระราชนิพนธ์เที่ยวเมืองพระร่วงของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า ข้าพเจ้าเชื่อว่าไม่ใช่เป็นวัดในพุทธศาสนาเป็นแน่ และมิใช่โบสถ์พราหมณ์แต่จะเกี่ยวเป็นศาลผีหรือเทวดาอันใดอันหนึ่งจึงได้เล่าต่อไปว่าบางทีอาจจะเป็นหลักเมือง ภายหลังได้มีการขุดแต่งและบูรณะโบราณสถานแห่งนี้พบหลักฐานว่า น่าจะเป็นวัด ในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับโบราณสถานอื่นๆ และนี่ก็คือนะครับศาลหลักเมือง ที่เป็นสีทองทองภายในนะครับก็ เราจะพยายามไม่อนุญาตไปถ่ายในมากต้องเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ แห่งนี้นะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะมีความขลังเหมือนกัน